ได้มาทำพิธีอย่างเงี้ย จากที่เคยไม่เชื่อหรือว่าความเชื่อของเราณปัจจุบัน เรามีความรู้สึกยังไง แตกต่างกันไหมอะ
คือผมเชื่อตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วครับ <chuckles>
เชื่อตั้งแต่ที่มาหาอาจารย์
ครั้งแรกเลยครับ
เหรอ
ครับ
เชื่อเชื่อ
<coughs> เชื่อตั้งแต่ตอนท้าทายแล้วครับ
เหรอ <laughs> แล้วก็สัมผัสได้อย่างนั้น
<chuckles> ก็สัมผัสได้ แล้วก็พิสูจน์
ด้วยตัวเอง
<coughs> พิสูจน์ได้หลายครั้งด้วยการขอ ขอพระแม่
สำเร็จ
สำเร็จ
แล้วก็
แล้วก็จนมาก่อนจะรับพานครูก็
เชื่อมั่น
สอง ครั้ง
แล้วกลัวไหมกับการที่เราต้องรับพานครูแล้วเราต้องปฏิบัติอ่ะ
กลัวครับ
กลัวใช่ไหมเพราะว่า
กลัว <coughs> กลัวเหมือน เหมือนที่ทุกคนเข้าใจว่าการรับพานครูคือการรับผี
เออเออ
อะฮะ ครับต้องบอกก่อน
ใช่ใช่ใช่
อะฮะแต่พอ พอจริง ๆ แล้วการรับพานครู ก็คือการบูชาสิ่งที่เรานับถือ
ใช่
ให้มาเป็นครูโดยผ่านอาจารย์แม่โจ๊ก
ครูของเรา ใช่
แค่นั้นเองครับ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าทรงหรือไม่เข้าทรง การจะปล่อยอะนะครับมันอยู่ที่ตัวเรา
อยู่ที่ตัวเรา ใช่
ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นครับ
ใช่ ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีใครปล่อย อย่างวันเนี้ยทำพิธีลูกพูดมาว่า เออ บางคนบอกว่าการมารับขันเหมือนว่ารับผีรับอะไรรับวิญญาณ
ครับ ใช่
แต่ตรงเนี้ยอาจารย์แม่บอกแล้วว่าเป็นพลังงานนะ ท่านเป็นพลังงานนะ
ซึ่งเราจะ <coughs> เราจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้
แต่เป็นญาณบารมีใช่
แต่แค่รู้ว่าท่านมาแล้ว คือจบ
ใช่ ใช่
อือฮึ
ลูกเข้าใจแล้วนะ
ครับ
เข้าใจในสิ่งที่เราสัมผัส
ใช่ครับ
เรื่องของลูกอะ
คะ
กลัวไหมในการถวายพานครู กลัวว่ารับผีรับอะไรไหม
คือถ้าเข้าใจถูกว่าเป็นการรับเพื่อถวายองค์ในตัวเองก็ ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันเนี้ยสัมผัสรู้ได้ด้วยตนเองไหม
ค่ะ รู้ได้ด้วยตัวเอง
เหมือนกับ ที่เขาสัมผัสได้
ใช่ ใช่ใช่
ได้รับพลังงานยังไง
ก็มีความสุขว่ามันแบบเบาสบายขึ้นแล้วก็ดูมีความสุข
มีความสุขใช่ไหม พอแรงปุ๊บแล้วเราก็เบาใช่ปะ เหมือนตัวเบาไหม
ใช่ ใช่ใช่
โล่งเลยไหม
โล่งโล่ง
เหมือนอะไรที่เรียกว่าเราหนักๆอะไรเงี้ยมันหายไปหมดเลยนะ จริงนะตรงเนี้ยใครไม่สัมผัสก็จะไม่เข้าใจนะ จริงไหม
ครับ
เบาไหม
เบา
ขนาดลงแบบเก่งๆอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วพอเราเปิดรับท่าน เราเปิดกายให้ท่านผ่าน เพราะท่านเป็นพลังงาน
ครับ
ถามว่าเป็นจิตวิญญาณไหม ท่านเป็น อ่า ญาณบารมี ไม่ใช่จิตวิญญาณ
ครับ
เรียกว่าญาณบารมี ญาณบารมีที่มาผ่านแล้วทำให้เรามีพลัง
ครับ
และจะทำให้เรามีพลังในการเดินทางชีวิตที่มากขึ้น
ครับ อือฮึ
นะ สาธุนะ ขอให้ได้บารมีมากขึ้น แล้วก็ได้
ครับ
เอ่อ ญาณในเปิด และเป็นครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ในอนาคตนะลูกนะ
ครับผมครับ
สาธุ